เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัปเดตกันนะทุกคนคืออัปเดตเนี่ยผมแปลไว้ให้แล้วนะ ซึ่งจริงๆก็หาคนลง dungeon อยู่ด้วยตอน 6 โมง แต่ไม่มีใครตอบเลยก็ลงไปคนเดียวก็ลงจนกว่าจะได้นะครับผมทุกๆอัปเดตเนี่ยผมก็จะหาคนมาแบบลง dungeon ด้วย แต่ก็ไม่มีใครมาลงเลยนะ แล้วก็ เวลา stream เนี่ยก็จะมาขอของตอนที่เรา stream map อื่น ซึ่ง ตอนกูชวนทำไมถึงไม่มีใครเข้ามางงเหลือเกิน ในส่วนของอัปเดตนะครับผมจะเป็นในส่วนของ True Vasto Lord Ichigo อันนี้ก็เข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาภายในคลิปดีกว่านะว่าทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของเงาอิจิโกะด้วยนะครับผมก็ใช้ยังไงอะไรตามไหนแบบนี้เลยนะ ซึ่งผมไม่ได้สนใจเรื่องเงาใน map แบบนี้อยู่แล้ว เงาเนี่ยผมยังใช้เงากากๆอยู่เลยนะ แล้วก็ที่เราสนใจครับก็จะเป็นในส่วนของ Accessory ใหม่นะทุกคนเวสโตอิจิโกะแมสเจ้าตัวนี้จะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้าทรงผมเวสโตอิจิโกะวิกอันนี้ก็น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นของใหม่อะแล้วก็โค้ดนี่ครับผม 135K Light คูณ 2 XP 30 นาที นี่ก็อัปเดตเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีอะไรมากตามภาษา Anime Spirit นะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาภายในคลิปกัน เอทุกคนเราจะหาซูเปอร์ดราก้อนบอลได้ยังไงวะ ผมอยากจะมาลองขอพรกับเทพเจ้ามังกรดูว่ะอ่ะสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Spirit นะ ก็มีอัปเดตเกี่ยวกับคุโรสกิอิจิโกะเข้ามาจะเป็นในส่วนของร่างหน้ากากที่เป็นขั้นสุดยอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนทำกันนะก่อนดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับวิธีทำของมันครับทุกคนให้เรามาที่โลกใบที่ 3 Space นะครับผมแล้วก็ให้เราแท็กไปที่ Planet Soul Level 1,800 ไปเลยครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห นี่ถือว่าใกล้มากเลยนะสำหรับ Planet Soul ของเรา ฮึบ โอเค เมื่อเรามาถึงในส่วนของ Planet Soul นะครับทุกคนให้เรามาลงในส่วนของ Dungeon True Vasto Ichigo Dungeon ซึ่งวัตถุดิบที่เราต้องการหลักๆอยู่ 3 ชิ้นครับ จะมีอยู่ตามนี้เลย ชิ้นแรกครับจะเป็นในส่วนของ True Vasto Ichigo ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของดาบนะ rate ในการ drop ครับจะอยู่ที่ 5% Ichigo True Vasto Energy rate ในการ drop อยู่ที่ 5% เอ้ยไม่ใช่ 8% เจ้าตัวเนี้ยเราต้องการ 1 ชิ้นครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Control Vasto Ichigo Shard เจ้าตัวนี้เราต้องการอยู่ประมาณ 10 ชิ้นนะ rate ในการ drop จะอยู่ที่ 20% เราก็ต้องลงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะสะสมวัตถุดิบครบทั้งหมด เดี๋ยวผมจะ craft ดาบก่อนละกันเนาะ แล้วเราค่อยพาไปดูในส่วนของเลือดของบอส เมื่อเราได้ดาบมาแล้วนะ ทุกคนให้เรามาเช็คในส่วนของเจ้าตัวซอสตัวนี้ครับ ดาบมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ อุ๊ย ถอดของเวอร์จิลออกก่อน มับเข้าให้ โอ้ย มีทั้งหมด 4 skill แต่ยังไม่ปลดล็อก skill อื่นๆนะ แล้วก็เมื่อเราได้วัตถุดิบครบครับ ก็กดคุยไปมับเข้าให้ เรียบร้อยทุกคน ปลดล็อก โอ้ย เชี่ยแม่งโคตรเท่ทุกคนเท่มากนี่ครับผม โอ้โห ไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ทำโมเดลในส่วนของตัวละครได้สวยมากๆเลยนะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของบอสกันครับ ไปเข้าไปเลย แล้วก็จะมีในส่วนของ accessory ด้วยนะ ก็น่าจะดีกว่าที่เราใส่อยู่อะ accessory ใหม่มันจะดีสุดแล้วแหละ ในส่วนของ dungeon ครับทุกคนจะค่อนข้างที่จะง่ายกว่า dungeon ของ Demon Slayer เลือดของมันไม่ถึงประมาณเท่าไหร่วะ ไม่ถึง100 ล้านอะน่าจะอยู่ประมาณ90 กว่านะครับผมอยู่90 กว่าล้าน ซึ่งไอ้ผลที่เราได้มาเนี่ยผลมันเรียกว่าผลอะไรนะ ผลทันจิโร่แล้วก็ผลทันกิยูเนี่ย ลง dungeon ได้ดีมากๆเลยนะทุกคนน่าจะมาแทนในส่วนของเจ้าอุนคิโอล่าได้ดีเลยนะครับสำหรับผลนี้ คือแบบเคลียร์ไวมาก cooldown ไว damage แรง ดูดิ โอ้โห นี่มันหลาย wave อยู่เหมือนกันนะ ประเด็นเนี่ย แล้วก็มีคนถามมาว่าพี่ใช้เงาอะไร เป็นเงากากๆเลยนี่ครับผมเนี่ยลูฟี่เกียร์ 5 อุนคิโอล่า final แล้วก็ดันเต้ ไม่ใช่เงาอะไรเลย เพราะว่าขี้เกียจเก็บเงาผมขี้เกียจเก็บเงาอ่ะ นี่ทุกคนบอสนะครับผมมีอยู่ตัวเดียวเลือด 94 trillion แล้วก็ไม่มีในส่วนของ super boss เดี๋ยวนี้ไม่มีในส่วนของ super boss แล้วนะ ไหวไหม ก็ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะสำหรับผมในการลงเจ้า dungeon ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำเหมือนเดิมครับ ให้ลงกับเพื่อนป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill อิจิโกะกันครับ damage นี่ไม่ดูนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนเซตในการใช้ดาบอะบังไข่ เฮ้ย แปลงร่างเลย บักหำหน่อยมาดูในส่วนของ skill กัน เริ่มต้นกันด้วย skill ตัว E ครับ ไม่ค่อยน่าใช้เลย skill ตัว E ผมบอกเลยนะ ตอนเนี้ยผลที่ดีที่สุดผมยกให้ในส่วนของผล มันเรียกว่าลืมชื่อและทันจิโร่นะครับทุกคน skill ตัว E ผมมันก็พอๆกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ตัวอื่นกัน แต่ดูไม่ค่อยดีเท่าเวอร์จิลป่ะสำหรับเจ้าอิจิโกะตัวนี้นะเนี่ย skill ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนี่ครับสำหรับ skill ตัว E ตัว Z ครับ โอ้โอ้ย อันนี้ดูเข้าเขาแล้วทุกคน cooldown ไวครับแล้วก็ skill วงกว้างสุดๆเลยนะ ขออีกรอบนึงครับ โอ้ยคำรามแล้วก็ skill ตัว X โอ้ มี2ฮิตด้วยเมื่อใช้เสร็จครับ skill จะไม่สามารถใช้ต่อได้ทันที อาจจะต้องรอ 1-2 วินาทีนะสำหรับ skill ตัว X ของเรา ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ในส่วนของ skill ตัว C โอ้ย เดี๋ยวขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงคือ cooldown มันก็ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็พอใช้ได้อยู่ครับ โอ้ย วิเท่มากเลยอะ skill ตัว C 1 2 3โอ้แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของ skill ตัว T นะ True Ultimate Zero โอ้ทำไม skill ตัว C มันเท่กว่าตัว T อะ cooldown มันค่อนข้างที่จะนานนะครับผมค่อนข้างที่จะนาน แต่ถ้าเอามา buff นานิถุยเอามา buff damage นี้ก็น่าจะพอใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะ E Z E ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้มันดูวงกว้างกว่า แล้วก็ E Z X T เดี๋ยวขอเทียบ cooldown อีกสักครั้งหนึ่งนะทุกคนโอเค skill เสร็จปุ๊บ สามารถที่จะกดใช้ skill ได้ทันทีครับ แต่เทียบกับกันกับอิจิโกะ skill เสร็จปุ๊บ อาจจะต้องรอประมาณ 1-2 วิเพื่อใช้ skill ก็น่าจะดีกว่านะสำหรับทันจิโร่แล้วก็กิยูของเรานะครับผมก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดาบนี่มัน trade ได้หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ trade ได้ แล้วก็มันสามารถที่จะเก็บได้ 1 อันหรือเปล่า แต่ถ้าอ้างอิงจากโกคูแบ็กเนี่ยดาบมันสามารถที่จะเก็บได้มากกว่า 1 อัน เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มในส่วนของ dungeon แล้วก็เอามาแจกละกันนะครับผมขอสักประมาณ 100 ไลค์ได้ไหมทุกคนคือแบบไลค์น้อยมากเลยอ่ะเราไม่ค่อยได้แจกของเลยนะ เพราะว่าไลค์มันไม่ถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย